สวัสดีครับ นี่คือคลิปทักทายประจำวัน LongerShorts กับพี่โอ๋นิติเทพ ซึ่งมีมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมนะครับ วันแรกที่ YouTube ประกาศให้คลิปสั้นมีความยาวได้ถึง สาม นาที และคลิปนี้พี่โอก็มีเรื่องที่จะมาพูดคุยประจำวัน วันนี้พี่โอปฏิบัติภารกิจไม่ได้ไปดูหนัง แต่ไปสะสมโปเกมอนครับ ชื่อตัวว่าแหยมศักดิ์พี่โอตั้งชื่อให้ว่าแหยมศักดิ์จริงๆแล้วก็เขียนว่า Yamask มาสหน้ากากนะครับ M A S K แต่ว่าพี่โออ่านตู่คำมันสลับ S กับ M นิดนึงก็เลยเป็นแหยมศักดิ์ก็ ชื่อนี้ก็น่ารักดีนะ แล้วก็เลยกะว่ากลับบ้านมาก็เพลียไม่ได้ไป ดูหนังต่อ กะว่าจะไปดูวันพรุ่งนี้แทนนะครับ ก็ยังเหลือเรื่องโบจิซึ่ง สรุปว่าโปสเตอร์นี้พี่โอให้ใครไม่ได้แล้วนะครับ มีจำกัดเพราะว่าฉายจำกัดรอบจำกัดโรงมาก แต่ว่าพรุ่งนี้ยังไม่ได้ดูบุจิ เพราะว่าหาดูยากจะไปดูจิกราของอาเลียบัตหนังอินเดียแอคชั่นนางเอกคังคุไบแสดงที่สุขุมวิทก่อน แล้วก็ไปดูได้สองคนแต่ว่าพี่โอยังไม่มีใครไปเลยด้วยนะครับ รอบห้าโมงเย็นใครว่างก็ทักมาได้เลยนะครับ แล้วจะพูดถึง เอ่อสองเรื่องอะไรนะ เรื่องบอสทั้งหลายพี่โอไม่รู้ไม่ออกความเห็นใดๆเลยนะครับ พี่โอรู้จักแต่แซมยุรนันท์และพี่โอก็ชอบเพลงนี้มากเลย ปลิดปลิวเคว้งคว้าง ก็เสียดายที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น อีกเรื่องหนึ่งที่จะต้องขอแสดงความเสียใจก็คือสมาชิกอดีตสมาชิกวง One Direction ครับ Liam Payne ที่เสียชีวิตไป ซึ่งวงนี้ ดังในช่วงที่พี่โอเลิกทำหนังสือเพลงไปแล้วนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้สนิทเท่าไหร่ แต่ก็ขอแสดงความเสียใจกับนักฟังเพลงสากล แล้วก็ครอบครัวของ One Direction ทุกคนด้วยครับ มาพูดถึง ศิลปินที่พี่โอทำให้พี่โออายหน้าแตกก็คือแทยง พี่โอเคยพูดไปสองสามคลิปที่แล้วว่าพี่โอเข้าใจว่ามันคือแทยังก็เลยไปดูพอไปดูแล้ว เอ๊ะคุยกับน้องว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่า แล้วก็กลับมาดูนี่แทยังคือคนนี้นะครับ Y A N G แต่แทยง Y O N G ครับ ก็ในที่สุดพี่โอก็โดนแทยงตกแล้วแทยงมาจาก เอ็น ซี ที หนึ่งสองเจ็ด นะครับ ก็กลายเป็นชอบทั้งสองคนทั้งยังทั้งยงเลย ก็คลิป ยาวไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่านะครับ ก็รอติดตามเร็วๆนี้แล้วกัน แต่ว่าพี่โอมี การ์ดสุ่มแจกนะครับสำหรับใครที่ได้ลายซ้ำแล้วอยากจะได้ลายไม่ซ้ำก็มาแลกกับพี่โอได้นะครับ แทยงจะฉายแค่วันพรุ่งนี้เท่านั้นครับ แต่ว่าแทยังบิ๊กแบงเนี่ยพี่โอ <laughs> ก็รอก็คงไม่ได้ดูคอนเสิร์ตในโรงภาพยนตร์สักทีนะครับ พี่โอมีครบชุดเลยนะ พบกันในคลิปต่างๆ คลิปอื่นๆครับ สวัสดีครับ